อัลกุรอานครับถือเป็น คัมภีร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้กับ บรรดามนุษยชาติ และเราในฐานะ เป็นอุมมะห์นะครับประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เราจะต้อง แสวงหาทางนำจากอัลกุรอาน วันนี้เราอาจจะเป็นเด็กนะครับ เราอาจจะไม่มีความรู้ความหมายอัลกุรอานแต่เราจะต้องเริ่มต้นด้วยการเรียนอัลกุรอานในเรื่องการอ่าน และต้องตั้งใจว่าอ่านแล้วจะต้องทำความเข้าใจและนำไปสู่การปฏิบัติด้วย เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงสถานะ ของอัลกุรอาน มีสถานะที่สูงมากนะครับสูงส่ง อินนะฮาซัลกุรอานยะฮดีลิลลตีฮิยะอักวัมในซูเราะตุลอิสรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า แท้จริงอัลกุรอานนี้ก็คืออัลกุรอานที่อัลลอฮฺได้ทรงประทานให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ยะฮดีลิลลตีฮิยะอักวัม อัลกุรอานนี้จะนำทางไปสู่หนทางที่เที่ยงตรงที่สุด อัลกุรอานนี้มันจะชี้แนะไปสู่หนทางที่เที่ยงตรงที่สุด หนทางที่ถูกต้องที่สุด ดังนั้นใครก็ตามที่เขา ต้องการอยู่ในหนทางที่ถูกต้องหนทางที่เที่ยงตรง เขาจะต้องยึดอัลกุรอานครับ เขาจะต้องยึดอัลกุรอาน คำว่ายึดอัลกุรอานก็หมายถึงการที่เราเรียนอัลกุรอานศึกษาอัลกุรอาน และนำอัลกุรอานไปสู่การปฏิบัตินะครับในชีวิตจริงของเราให้ได้ เพราะอัลกุรอานถือเป็นยารักษายาบำบัดด้วย ดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าวะนุนัซซิลุมินัลกุรอานิมาฮุวะชิฟาอูวะเราะห์มะตุลลิลมุอ์มินีน อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าเราได้ประทานอัลกุรอาน นะครับ วะนุนัซซิลุมินัลกุรอานเราได้ประทานอัลกุรอานเพื่อเป็นชิฟาอุนเป็นอะไรครับชิฟาเป็นยารักษา เป็นยาบำบัด รักษาทั้งโรคทางด้านร่างกายและโรคทางด้านหัวใจ นะครับอัลกุรอานจะสามารถรักษาได้ และอัลกุรอานก็เป็นทางนำเป็นความเมตตาแก่บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ดังนั้นเราต้องชุกรขอบคุณอัลลอฮ์ ด้วยกับอะไรครับชุกรด้วยกับ เรียนอัลกุรอานชุกรด้วยกับการตอบรับในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงเรียกร้องนะครับก็ ขอฝากพวกเรานะครับให้เราได้เอาจริงเอาจังในการเรียนอัลกุรอานด้วยนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์